ครับวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะร่วมคิกออฟสร้างเกราะป้องกันด้วยวัคซีนเด็กปลอดภัยเรียนอุ่นใจต้อนรับเปิดเทอมที่โรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นในการฉีดวัคซีนให้กับเด็กอายุ 12-18 ปีทั่วประเทศ สำหรับแนวทางจะเป็นอย่างไรบ้างเช้าวันนี้เราไปสอบถามจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านรัฐมนตรีตรีนุชเทียนทองซึ่งสัมภาษณ์โดยคุณจุฑามาศรักษาพันธ์ครับ
ค่ะขอบคุณท่านผู้ดำเนินรายการนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ คุณตรีนุชเทียนทองนะคะ ที่วันนี้จะมาร่วมให้รายละเอียดกับเราเกี่ยวกับเรื่องการฉีดวัคซีนให้กับเด็กเพื่อรับเปิดเทอมนะคะ ท่านรัฐมนตรีสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณจุฑามาศค่ะ
ค่ะ ท่านคะ จากที่วันนี้เนี่ยทางท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะไปร่วมเปิดงาน Kick Off ในการฉีดวัคซีนให้กับเด็ก ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้มีการเตรียมพร้อม แล้วก็แนวทางของกระทรวงในการฉีดวัคซีนให้กับเด็กเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็คือว่าวันที่ 4 ตุลาเนี่ยก็จะเริ่ม เป็นวันแรกนะคะ ที่เราจะได้มีการฉีดวัคซีน ซึ่งเราได้ร่วมประสานงานกับกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ในการที่จะจัดสรรวัคซีน
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เราได้มีการทำความเข้าใจกับผู้ปกครองกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงศึกษาธิการได้ร่วมกันในประสานกันในเรื่องของการทำความเข้าใจกับผู้ปกครองนะคะ
ค่ะ
ก่อนและหลังการฉีดวัคซีน แล้วก็เพื่อที่จะขอให้ผู้ปกครองเนี่ยได้เซ็นมีความประสงค์ที่จะฉีดวัคซีนนั้นนะคะ ซึ่งขณะนี้เนี่ยก็ตัวเลขก็ใกล้ๆ
ค่ะ
80% ทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
ซึ่งโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ท่านนายกเองได้ให้ความสำคัญ แล้วก็ท่านก็อยากจะให้มีการผลักดันให้วัคซีนเนี่ยถึงเด็กให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะสามารถที่จะทำให้มีการกระบวนการเรียนการเปิดเทอมหรือพูดง่ายๆว่ากระบวนการเรียนการสอนออนไซต์ซึ่งถือว่าก็เป็นการเรียนที่มีประโยชน์ที่สุดที่เราเด็กๆจะได้สามารถได้เรียนรู้ในห้องเรียนเป็นปกติได้เจอเพื่อนๆนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็เจอสถานการณ์โควิดเปิดปิดๆกันมาโดยตลอดนะคะซึ่งเด็กก็คงจะมีความเครียดระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยในการเริ่มฉีดวัคซีนวันแรกเนี่ยก็จะทยอยเริ่มกันทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะขณะนี้เนี่ยได้ประสานงานกับกระทรวงสาธารณสุขในการที่วัคซีนเนี่ยกำลังจะส่งตรงไปที่โรงพยาบาลนะคะแต่ละอำเภอนะคะพอวัคซีนลงไปที่โรงพยาบาลทยอยลงไปแล้วเนี่ยขณะนี้ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็ได้มอบให้ทางศึกษาธิการจังหวัดในการที่จะรวบรวมจำนวนของผู้ประสงค์จะฉีดวัคซีนในแต่ละจังหวัดนั้น
ค่ะ ค่ะ
หมายถึงเป็นวัคซีนสำหรับ 12-18 ปี
อืม
ให้กับเด็กทุกคนทุกสังกัดการศึกษาไม่ว่าจะอยู่ในสังกัดไหนในแต่ละจังหวัดเมื่อศึกษาธิการจังหวัดกับสาธารณสุขจังหวัดจะได้ประสานงานกันเรื่องของตัวเลขในผู้ที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนและก็จะได้นำวัคซีนที่ขณะนี้ทยอยส่งไปยังอำเภอเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปฉีดให้กับเด็กโดยใช้
ค่ะ
school base ก็คือว่า จะฉีดในพื้นที่ที่เด็กอยู่นะคะหรือบางที่อาจจะมีการให้ไปฉีดที่โรงเรียนหรือบางที่อาจจะมีการให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ตรงนั้นว่าเขาจะมีการตกลงกันในพื้นที่ค่ะเพื่อให้เด็กได้สามารถที่จะมาฉีดวัคซีนได้อย่างครบถ้วนแล้วก็รวดเร็วค่ะ
อืมค่ะ อืมค่ะคือการฉีดวัคซีนเนี่ยจะฉีดไปทีละโรงเรียนให้ครบหรือว่าจะฉีดไปพร้อมๆกันเลยคะ
ไปพร้อมๆกันค่ะคือว่าตอนนี้อยู่ที่วัคซีนว่าถ้าขณะนี้เนี่ยได้ทราบจากกระทรวงสาธารณสุขว่าขณะนี้กำลังทยอยเพราะว่าวัคซีนมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ
อืมค่ะ
ก็ขณะนี้เนี่ยกำลังทยอยขนส่งลงไปยังพื้นที่ให้กระจายทั่วทุกพื้นที่นะคะเพราะฉะนั้นในพื้นที่ไหนที่เขามีความพร้อมก็จะสามารถเริ่มฉีดได้เลยเพราะฉะนั้นเราจะทำไปพร้อมๆกันถ้าบางพื้นที่ไหนที่ได้ทราบบางทีวัคซีนอาจจะไปถึงช่วงบ่ายหรือจะไปถึงอีกวันนึงหรืออีก
ค่ะ
3-4 วันเนี่ย
ค่ะ
ก็เขาก็จะเมื่อวัคซีนไปถึงเขาก็จะมีการวางแผนแล้วก็ฉีดได้เลยค่ะค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็วางแผนคร่าวๆว่าภายในเดือนตุลาคมเนี่ยค่ะเราน่าจะถ้าวัคซีนมาตามแผนนะคะก็น่าจะสามารถฉีดเด็กที่ 12-18 ปีเนี่ยเราได้เช็คไว้อยู่คร่าวๆเนี่ยอยู่ประมาณทั้งหมดประมาณ5ล้านคนนะคะ
ค่ะ
ประมาณเกือบ 80% นะคะที่ประสงค์จะฉีดเนี่ยซึ่งวัคซีนตรงนี้ก็มีเพียงพอค่ะ
ค่ะถ้าฉีดครบแล้วเนี่ยน่าจะเปิดเทอมในวันที่1พฤศจิกาได้เลยไหมคะ
คือเราคาดการณ์เราวางแผนไว้เช่นนั้นค่ะคือว่า1 พฤศจิกายนเนี่ยถ้าวัคซีนได้มีการฉีดแล้วเนี่ยที่ได้ทราบในรายละเอียดจากกระทรวงสาธารณสุขว่าภายใน5สัปดาห์นะคะเขาเรียกอะไรภูมิจะขึ้นนะคะจากวันที่เราฉีดทีนี้วันที่1พฤศจิกายนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีการเราก็จะดูว่า1ก็คือว่าโรงเรียนที่มีความพร้อมเช่นเพราะว่าเด็กจะฉีดวัคซีนได้ไม่เท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีการเปิดเรียนแต่อาจจะเปิดเรียนในรูปแบบใดอาจจะไม่พร้อมกันเช่นว่าโรงเรียนนี้อาจจะได้รับการฉีดก่อนและรับวัคซีนแล้วเนี่ยเขาอาจจะเปิดออนไซต์ได้
ค่ะ
ซึ่งมีองค์ประกอบคืออันที่1คือ1การได้รับวัคซีนอันที่2คือดูสภาพพื้นที่ด้วยว่าสภาพพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเช่นว่าพื้นที่นั้นเนี่ยถ้าเป็นชุมชนที่ไม่ได้มีการติดในเรื่องของการแพร่ระบาดโรคโควิดนะคะ
ค่ะ
ตลอดจนในเรื่องของมาตรการของโรงเรียนความพร้อมซึ่งขณะนี้กระทรวงศึกษาเนี่ยในช่วงนี้เรากำลังเตรียมความพร้อมของโรงเรียนในเรื่องของมาตรการซึ่งเราก็ทำมาโดยตลอดในเรื่องของ social distancing ก็ดีการใส่แมสนะคะ
ค่ะ
การ มาเรียนซึ่งเราก็มีการกำลังทำโมเดลอยู่เหมือนกันว่าการเรียนที่จะเปิดในครั้งที่จะถึงวันที่1พฤศจิกายนเนี่ยอาจจะต้องมีการเรียนผสมผสานกันเช่นอาจจะมาโรงเรียนสลับวันกันมาเรียนไหมเพราะว่าต้องเข้าใจก่อนว่าสภาพโรงเรียนในกระทรวงศึกษาธิการอ่ะเฉพาะในกระทรวงศึกษาธิการก่อนเรามี 30,000 เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็มีเด็กที่มีเด็กจำนวน120คนเด็กที่ต่ำกว่า120คนถึง 15,000 ก็คือเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก
ค่ะ
นะคะซึ่งอันนี้ก็อาจจะบริหารจัดการง่ายหน่อยแต่โรงเรียนอีกครึ่งนึงที่เป็นโรงเรียนที่มีเด็กมากกว่า120คนก็จะมีตั้งแต่500 1,000หรือมากกว่า 1,000 เนี่ยก็ยังมีเพราะฉะนั้นมันจะมีปัจจัยเรื่องของความ
ค่ะ
หนาแน่นของจำนวนเด็กแต่ละโรงเรียนอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้กระทรวงเนี่ยกำลังทำรูปแบบที่เหมาะสมเพื่อที่จะให้โรงเรียนเป็นทางเลือกในการที่จะจัดระเบียบในเรื่องของการเปิดภาคเรียนอย่างไร ให้ปลอดภัยแล้วก็ให้เด็กสามารถที่จะมาเรียนรู้ได้แล้วก็อาจจะมีโมเดลต่างๆที่จะอย่างที่พูดนะคะอาจจะมีเรียนสลับวันกันมาบ้างหรืออาจจะมาโรงเรียนขนาดเล็กอาจจะเปิดได้พร้อมกันเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีความอาจจะไม่ได้เหมือนกันทุกโรงเรียนค่ะ
ค่ะ และอย่างนี้ในส่วนของทางผู้ปกครองเนี่ยตัดสินใจว่าอาจจะไม่ให้ฉีดวัคซีนอะไรแบบนี้เราจะมีการบริหารจัดการให้สามารถเรียนร่วมกันได้ยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ มาสามารถค่ะกระทรวงสามารถ เรายืนยันค่ะว่าตรงนี้ไม่ได้เป็นไม่อยู่ในเงื่อนไขของการเรียนหรือไม่มาเรียนหมายความว่าผู้ปกครองบางท่านอาจจะยังไม่สบายใจหรือเด็กบางท่านอาจจะมีโรคประจำตัวซึ่งไม่สามารถฉีดได้อย่างเงี้ยก็ยังสามารถมาเรียนได้
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นการที่จะทำให้เรามีความมั่นใจว่าถ้ามีการติดโควิดอะไรขึ้นมาเนี่ยไม่คือพูดง่ายว่าก็จะไม่นำไปสู่การเสียชีวิตหรือทำให้เกิดความรุนแรงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดภาคเรียนมันจึงมีองค์ประกอบไปด้วยฉีดวัคซีนส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็ในเรื่องของมาตรการเรื่อง
ค่ะ
social distancing ใส่แมสการล้างมือต่างๆเหล่านี้ก็คือมาตรการที่เรากับทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยต้องทำมาตรการร่วมกันแล้วก็เคร่งครัดในเรื่องตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากๆด้วยค่ะ
ค่ะอย่างในส่วนของการฉีดวัคซีนเนี่ยอาจจะเริ่มฉีดได้แค่ 12 ถึง 18 ทีนี้ในส่วนของเด็กเล็กล่ะคะเพราะว่าบางโรงเรียนเนี่ยอาจจะมีตั้งแต่ระดับเด็กเล็กถึงเด็กโตตรงนี้เราจะดำเนินการยังไงอะคะ
ค่ะ ของเด็กเล็กเด็กเล็กเด็กโตตรงนี้เนี่ยเราก็จะเช่นนั่นนะคะคือตอนนี้เรากำลังจะทำรูปแบบ เช่นเดียวกันว่าบางโรงเรียนที่เป็นเด็กบางทีจะเป็นเด็กประถมไปเลย
ค่ะ
เรากำลังจะเอามาตรการในเรื่องของ social distancing ก็ดีหรือการใส่แมสหรือการล้างมือด้วยเจลแล้วก็การสลับวันต่างๆเข้ามาเรียนเนี่ยอันนี้จะเอานำเข้ามาด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็คงจะไม่ได้ใช้มาตรการคือคงพูดง่ายๆว่าเด็กเล็กเนี่ยถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะมาโรงเรียนไม่ได้แต่เราจะดูองค์ประกอบด้านอื่นด้วยเช่นว่าสภาพพื้นที่เป็นอย่างไรใช่ไหมคะถ้าเป็นโรงเรียนพื้นที่สีเขียวในชุมชนไม่ได้มีการแพร่ระบาดเนี่ยโรงเรียนสามารถเปิดได้ไม่ใช่โรงเรียนที่มีขนาดใหญ่เกินไปนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะมีการสลับวันกันมาไหมต่างๆเหล่านี้เป็นรายละเอียดซึ่งเป็นมาตรการที่ทางกระทรวงกำลังจะทำรูปแบบต่างๆเพื่อให้เป็นทางเลือกให้กับทางโรงเรียนได้นำไปปฏิบัติค่ะ
ค่ะเราพอจะเห็นหน้าตาของรูปแบบตรงนี้อย่างน้อยที่สุดน่าจะช่วงไหนดี
คิดว่าเดี๋ยวภายใน2 สัปดาห์นี้ก็น่าจะเห็นภาพนะคะเพราะขณะนี้เรากำลังปรับรูปแบบต่างๆเพื่อให้คือเราก็ต้องเชื่อมโยงกับในเรื่องของมาตรการของสาธารณสุขด้วยก็พยายามที่จะปรับต่างๆเพื่อให้น่าจะภายใน2
ค่ะ
สัปดาห์นี้น่าจะเห็นภาพแล้วค่ะ
ค่ะงั้นวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ